สังคมทุกวันนี้เป็นสังคมแห่งความตาร้อนในวงเล็บเป็นไฟ เห็นใครทำดีไม่ได้ เห็นใครดีกว่าไม่ได้ เห็นใครโดดเด่นกว่าไม่ได้นะมันทำใจไม่ได้นะก็ยกเอาเคสของเรื่องโรงเรียนสิริรัตนาธรที่เขตบางนากรุงเทพมหานครมาเช่นเดิมที่มีผอ.โพสต์ข้อความดีๆที่เกี่ยวกับความสุขความฝันความสำเร็จของเด็กๆที่ไม่ได้มีที่มาอย่างเดียวเท่านั้นไม่ได้ไม่จำเป็นต้องจบแพทย์จบวิศวะหรือว่าจบทหารตำรวจอะไรก็แล้วแต่ที่สังคมยอมรับหรือว่าผู้ปกครองอยากจะให้เป็นแต่ไม่เคยถามเด็กเลยว่าเด็กจะเป็นหรือไม่ สุดท้ายผอ.ก็ได้บอกว่าให้เด็กทุกคนตั้งใจทำให้ดีที่สุดผลออกมาจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่สำคัญเท่ากับความสำเร็จความสุขของเด็กๆที่ จะมีในอนาคตอาจจะเป็นถ้าเขาพลาดจากการเป็นหมอเป็นวิศวะหรือเขาไม่ชอบเรื่องการเป็นหมอเป็นวิศวะก็อาจจะเป็นนักดนตรีเป็นนักศิลปะเป็นนักการเมืองเป็นนักพูดที่ดีที่สุดในโลกก็ได้นะครับอันนี้ก็พูดเอาไว้แต่ทีนี้ก็มีคนที่เป็น อาจจะเป็นคนที่พูดหรือว่าเป็นคนที่คิดบทความอันนี้นะครับเป็น ถ้อยคำที่มันเป็นคำคมอันนี้นะครับอาจจะเป็นบทความที่เขาเอาไปเขียนว่าไปแปะไว้ที่ไหนก็แล้วแต่เป็นบทความที่ไปเขียนไว้ทีนี้ก็บอกว่าผู้อำนวยการท่านนี้ไปไปเอาข้อความอันนี้มาใส่ลงไว้ในหนังสือแจ้งตารางเรียนครั้งนี้แล้วก็กลายเป็นว่าไม่ได้ให้เครดิตก็คือไม่ได้ระบุไม่ได้บอกว่าใครที่มาของบทความหรือที่มาของข้อความที่ไปเอามาเอามาจากไหนอันนี้ไม่ทราบว่าจริงๆแล้วผอ.ท่านไปลอกมาจริงหรือไม่หรือว่า ท่าน คิดขึ้นมาเองแต่ต่อให้ท่านไปเอาข้อความของใครมาก็แล้วแต่นะครับมันเป็นข้อความที่ เขียนไว้ในหนังสือเนาะทำเป็นหนังสือแจ้งหนังสือราชการที่ออกไปแจ้งให้กับผู้ปกครองทราบตารางการสอบของเด็กนักเรียนก็ไม่จำเป็นต้องใส่ที่มาก็ได้บางทีเนี่ยเราไปเห็นข้อความดีๆอย่างผมเนี่ยก็ไม่บางบางเรื่องก็ไม่ได้คิดเองนะครับเราก็ไปดูตามอินเทอร์เน็ตบ้างตามหนังสือบ้างหรือคำคมที่เราได้ยินมาจากเพื่อนๆใน TikTok เพื่อนๆใน Facebook เพื่อนๆใน ไลน์ มันมีข้อความมาเราก็เอออันนี้ดีเว้ยนะอันนี้มีข้อความที่ดีจดไว้บันทึกไว้แล้วก็เราก็มาขยายผลแล้วก็เสนอในมุมมองของเรานะครับแต่ว่าสูตรที่เราได้มาเนี่ยบางบางทีมันก็อาจจะไม่ได้ตกผลึกใน จากความคิดของเรานะครับแต่ว่าเราก็ดูจากเพื่อนๆดูจากครูบาอาจารย์ดูจากนักปราชญ์ต่างๆที่ท่านคิดตกผลึกมาแล้วแต่ว่าเราเพียงเอามานำเสนอแล้วก็เชื่อมโยงผมว่าการที่ผู้อำนวยการโรงเรียนสิริรัตนาธรออกหนังสือมาอย่างนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าก็ไม่จำเป็นหรอกมั้งที่จะต้องไป ไป reference หรือว่าไปอ้างอิงไปให้เครดิตในหนังสือราชการอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นไอ้คนที่คิดอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็คอมเมนต์ไปอย่างนั้นมันก็เกินไปนะครับคนเราเนี่ยนะหาทางตำหนิติจนได้นะครับไม่ว่าคนจะทำดีหรือไม่ดีก็โดนนะครับแม้กระทั่งเรื่องดีๆอย่างเงี้ยก็ สังคมก็ยังหาเรื่องที่จะไป ไปหาข้อผิดพลาดไปหา เรื่องที่มันจะมาตำหนิมาว่ากันจนได้คนก็ไม่ค่อยอยากทำความดีเพราะทำอะไรไปแล้วคนก็ชอบชอบว่านะเพราะนั้นเวลาเราเราคอมเมนต์เราก็คอมเมนต์ได้นะครับคอมเมนต์ให้มันมีความสร้างสรรค์ หรือว่า คอมเมนต์ให้มันเกิดกำลังใจแล้วมันไม่เสริมแรงเสริมกำลังใจกันชอบไปทำลายกำลังใจกันนะเอาสำหรับวันนี้นะครับก็ มีขึ้นหัวข้อมาว่านะเป็นสังคมทุกวันนี้เป็นสังคมแห่งความ ตาร้อนและก็ไม่ใช่ตาร้อนธรรมดาในวงเล็บตาร้อนเป็นไฟนะครับนะเห็นใครทำดีกว่าไม่ได้อดรนทนไม่ได้ที่จะเห็นคนทำความดีถ้าเรายังมีความคิดที่จะเห็นคนทำดีกว่าเราไม่ได้อย่างนี้อยู่นะครับมันก็ไม่สามารถที่จะพัฒนาสังคมให้มันดูน่าอยู่ดูน่าชื่นชม ดูน่าศิวิไลไปกว่านี้เจริญรุ่งเรืองไปกว่านี้ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นต้องหัดที่จะส่งเสริมการเห็นใครทำดีเราก็ส่งเสริมอนุโมทนายินดีมันได้บุญนะครับนะเป็นปัตตานุโมทนามัยเป็นหนึ่งใน กุศลกรรมบทสิบประการในพระพุทธศาสนาแค่ชื่นชมกับคนที่เขาทำความดีหรือว่าเขาทำเสนอในสิ่งที่ดีๆไอเดียดีๆมันก็ได้บุญแล้วนะครับอย่าไปหา อะไรมาตำหนิกันไปหาถ้ามองในแง่ผิดมันก็ผิดไปหมดแล้วครับมันไม่มีอะไรถูกใจเราเนาะเพราะนั้นก็ให้สังคมปัจจุบันนี้ลดความตาร้อนของเราลง <laughs> แล้วก็เปิดโอกาสให้คนอื่นเขาได้ทำดีและเมื่อเขาทำดีแล้วก็อนุโมทนาบ้างเถอะนะครับถ้าเห็นว่า คลิปนี้นะครับมีประโยชน์แล้วก็ สามารถที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆได้ก็ขอนิดนึงนะครับขอให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปแล้วก็ กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นหรือว่าจะกด Subscribe ติดตามเป็นเพื่อนกันไว้เพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปก็จะได้รับประโยชน์และก็ได้สร้างสรรค์สังคมแห่งความสุขไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ